อนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ พร้อมกับคณะ CG ในเขตตำบลหนองแก้วนี่นะครับ มาเยี่ยมนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ ลูกดิบอาจถึงตายนะครับ ลูกสุกยิ่งอันตรายนะครับนี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ
โอ้ย เจ็บแขวเด้อบัด
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ นี่นะครับ คุณยายนะครับ ใส่บาตรเป็นประจำประจำนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานำเอากล้วยนะครับ น้ำดื่มและก็ไข่นะครับ กล้วยจากจันทบุรีโน่นนะครับ โยมจันทบุรีนะครับ
บ่เคยปานจักเทื่อ แข็งแรง ย่างเส้นอะ บ่ได้ บ่ได้เฮ็ด แต่ถ้าใส่บาตรอย่างไปถ่าย
มีวันใด พุ่น พุ่นไม่ไกล สิโค้งไม่พุ่นบ่ฮะ
มา มาถ่ายรูปกัน ถ่ายมา
มาถ่ายภาพรวมกันหน่อย แสงแดดดีๆ ตรงนี้ภาพสวยนะครับ คนสวยจะเป็นคนงามนะครับ มุมนี้นะครับนี่ นะครับ มาถ่ายภาพตรงนี้จะสวยนะครับนี่ บทสุดท้ายเดี๋ยวยังไม่อ่อนอยู่ครับ เอาคือมืดครับ ว่าแต่งามคือมืดครับแต่ภาพ หันหน้ามาทางกล้องให้หน่อยเด้อ หนึ่ง สอง สองครึ่ง สาม ยิ้ม ยิ้มอีก ใครไม่ยิ้มปรับคนละ 500 เลยนี่เด้อ กั้นใจยิ้มก่อนเด้อ
ตาผมละเสียงอยู่จังซี่
ได้เบิดซุกล้องครับ แต่ว่ากล้องงามตัวนี้เด้อ กล้องงามเด้อ กล้องงามแต่ภาพอาจจะไม่งามเด้อ มา บาร์บี้ บาร์บี้ โอ้ย นะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม บาร์บี้นะครับเนี่ย
เอาสักเพลงไหม